แนะนำสินค้าขาชิงปรับระดับฐานยึดพุกกลมชนิดสแตนเลสโดยวัสดุที่ใช้ทำขาชิงคือสแตนเลส304ทนทานต่อการกัดกร่อนของสนิมมีความทนทานและความแข็งแรงดูแลรักษาง่ายโดยมีขนาดความกว้างของน็อตและยาวจนถึงฐานชิง M12 คูณ100มิลิเมตร ระยะพิช1.75ม mm, ิลิเมตรความกว้างฐาน90มิลิเมตรและมีรูยึดพุกขนาด11มิลิเมตรความยาวส่วนตัวน็อต69มิลิเมตรความหนาของฐานชิง2มิิเมตรสามารถปรับบนพื้นเอียงได้ไม่เกิน5องศาแต่เดี๋ยวก่อนหากท่านประสบปัญหากับพื้นเป็นรอยขอแนะนำยางรองพื้นขนาด3นิ้วครึ่งที่จะช่วยป้องกันไม่ให้พื้นเป็นรอยและยึดติดกับพื้นได้ดียิ่งขึ้น โดยขาชิงนี้สามารถรับน้ำหนักได้250กิโลกรัมครับสนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Base Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรที่มีประสบการณ์มากกว่า18ปี